ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยอยู่กับพี่ Ford Raptor สามจุดศูนย์ Twin Turbo วี หก รถปี ยี่สิบสาม ที่ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง สี่แสนเลยนะคะ เขามาด้วยสีโค้ด Orange สีเดียวกับโฆษณาเลยทุกคน คันนี้นะคะ ประหยัดกว่าคุ้มกว่าใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักคันนี้กันเลยดีกว่าพลอยเองก็ตื่นเต้นนะ เป็นกำลังใจให้พลอยกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูรถที่น่าใช้ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ รถกระบะที่น่าใช้ต้องพูดอย่างนี้นะ คันนี้ก็เป็นพี่ฟอร์ดนะคะ Raptor ทุกคนหล่อจริงๆนะคะ อยู่บนท้องถนนนะคะ เห็นเขาแล้วว้าวใจเต้นตุบตับวันนี้นะคะ ได้สัมผัสของจริงแล้ว จะบอกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ โลโก้ฟอร์ดด้านหน้านะคะ เป็นตัว front นะคะที่เป็น FORD นะคะ แบบนี้นะคะไม่ได้มีมาให้ทุกรุ่น แต่วันนี้โฉมนี้จัดมาให้แล้วค่ะ พร้อมกล้อง สามร้อยสิบ องศานะคะ ไฟ Daylight สวยๆนะคะ นี่ให้ดูว่าโปรเจคเตอร์ก็เป็น double projector มาให้ด้วยตัดหมอกด้านล่างให้ครบชุดค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันค่ะ ระบบนะคะ แจ้งเตือนก่อนชนระบบความปลอดภัยทุกอย่างคือครบครันมากๆนะคะ ซุ้มล้อเท่ๆค่ะ พร้อมยางคุณภาพ ดี BF Goodrich นะคะยางปีใหม่ๆ เอาไว้ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวปลายกระจกค่ะ ได้กล้อง สามร้อยสิบ องศามาให้ด้วย คันนี้นะคะก็ได้เป็นสีส้มโค้ด ออเรนจ์นะคะ สีแบบจากโฆษณาเลยอะแบบลอยมานะคะ นี่สวยมากๆนะคะ ดูรอบคันกันนะคะ คันนี้ก็จะมี top นะคะในส่วนของนี่ค่ะ Top Mountain นะคะที่มีฝาปิดอันนี้ก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายสูงอยู่นะคะ แต่คันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กล้องด้านหลังใต้โลโก้ Ford ก็มีมาให้ด้วยสวยจริงๆนะคะ ทุกคนเห็นแล้วแบบใจเต้นตุบตับตุบตับมากๆเลยทุกคนนะคะ มาดูกันสำหรับที่นั่งของผู้โดยสารค่ะ นี่ค่ะ ภายในได้ตัวเบาะหนังนะคะ สลับ Alcantara สวยมากๆนะคะ สัมผัสนุ่มสบายนะคะ เดี๋ยวพลอยดึงก่อนนะ ดึงที่พักแขนโอ้แข็งมาก ทุกคน <laughs> ช่วยพลอยด้วยนะ มือเดียวไม่ได้ทุกคนนะคะ ที่พักแขนอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูเบาะกันดีกว่านะคะ เบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ในส่วนของช่องแอร์ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ มีทั้ง ยู เอส บี มีทั้ง Type C นะคะ Power Outlet ให้ครบทุกอย่างเลยนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับที่นั่งคนขับค่ะ มีอะไรนะคะที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้า นี่คือเบาะที่แบบอลังการมากๆ มี Side Airbag มาให้ด้วยนะคะ ตื่นเต้นแล้วอยากขึ้นรถแล้วนะคะ มากันเลยดีกว่าค่ะ รถเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะทุกคน นี่ค่ะ ไมล์วิ่งไป สองหกเก้าเก้าสาม เท่านั้นค่ะ สวยมากๆเลย พร้อมแล้วเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start กันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เสียงแบบรุ่มนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวปรับเสียงลงให้ก่อนนะนะคะอ่ะนะคะสำหรับไมล์นะคะ ได้รถไมล์น้อยปี ยี่สิบสาม นะคะ คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไป สี่แสนเลยทีเดียวนะคะ รถใหม่ต้องรอนะ วันนี้นะคะ จับจองได้เลยค่ะ จอง หนึ่งพัน บาท ใช้เป็นเงินออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เลยค่ะ มาดูกันต่อนะ เปิดไฟกันหน่อย อีไฟ แอล อี ดี นะคะ พวงมาลัย multifunction แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ แจ้งเตือนมุมอับนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนในส่วนของแบบว่าอ่ะก่อนชนนะคะ ทุกอย่างมีให้หมดเลยนะคะพวงมาลัย Raptor สวยๆเลยค่ะ Paddle Shift อยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ Cruise Control นะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงใดๆให้หมดเลยค่ะ ตรงกลางได้จอขนาดใหญ่มาก ทีวีบ้านใครคะเนี่ย <laughs> นะคะ มีระบบนำทางนะคะ Navigator ให้นะคะ นี่อยู่ตรงไหนก็ว่ากันไปนะคะ มาดูกล้องกัน คือจะบอกว่า กล้องนะคะ กล้องหลังนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ นี่ได้กล้องนะคะใหญ่มากนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเห็นรถรอบคันแบบนี้ทุกคน คือ ระบบนะคะ มาดูตรงนี้กันระบบการขับขี่นะคะ มีโหมดการขับขี่ได้ถึง เจ็ด โหมดเลยทีเดียวนะคะ ทู เอช โฟร์ เอช โฟร์ เอ โฟร์ แอล นะคะ มีหมดเลย แล้วคันนี้มี book service ทุกอย่างมาให้ด้วยนะคะ สวยจริงๆเลยทุกคนนะคะ สวยจนไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ speechless มากๆนะคะสำหรับ Raptor คันนี้นะคะ สีส้ม โค้ช Orange นะคะ อีกหนึ่งคันที่จัดมาให้เพื่อนๆคะต้องรีบนะ สวยจริงๆ wireless charge อยู่ตรงนี้ด้วยอีกตัวนะ ออปชันเยอะมากๆเลยนะ ไม่รู้จะไปตรงไหนก่อนดี เอาเป็นว่ามีมาแล้วก็จัดได้เลยนะคะ กับราคาพิเศษนะคะ เพียง หนึ่งจุดห้าสองเก้า ล้านนะคะ ผ่อนเพียง สองหมื่นห้าพัน ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างค่ะ มีกุญแจนะคะ Raptor สวยๆ คันนี้นะ จัดมาให้อีกหนึ่งคันนะคะ อย่าพลาดนะ มาคันเดียวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ